เป็นอาณามันเป็นขนบประเพณีอะไรทาสครับ มันเป็นเรื่องของข้าทาสบริพารมองหน้ากษัตริย์ยังถูกจับตัดคอแล้วทาสที่อะไรไปข้อละครังอยู่ ข้างนอกบอกว่ามึงมาช่วยตัดสินความให้กูแล้วมึงจะฆ่ามาฆ่าควายฆ่าเหี้ยอะไรฆ่าหมดฆ่าเหี้ยฆ่าด้วยมึงแหกตาตัวนั้นแม่งกันแล้วมึงเสือบันทึกอยู่ในหลักศิลาจารึกมึงเพิ่งเขียนขึ้นมาเนี่ยไอ้ฝรั่งบางกามมาดูหลักศิลาจารึกว่าไอ้สัตว์นี่มันไอ้หนังสือที่เขียนเหี้ยนี่มันหนังสือ ไอ้มันเป็นภาษาสมัยนี้มันไม่ใช่สมัยนู่น ภาษาไม่ต้องไปถึงสุโขทัยเอาภาษาใกล้ๆเวลานี้เดี๋ยวผมจะค้นตรงนี้เลยกองมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะค้นแล้วอ่านภาษาไทยสมัยอยุธยาให้ฟังดูว่าท่านทั้งหลายฟังแล้วรู้เรื่องหรือเปล่า เอาละ สมัยก่อนนี่นะ ผมจะเอาบทความที่เมนเดสปินโตเขียนไว้เป็นภาษา เขียนเป็นภาษาไทยโบราณเลยเนี่ยแล้วผมมาอ่านให้ผู้ท่านฟังแล้วผู้ท่านรู้เรื่องไหมเนี่ย บทความนี้ปินโตบอกชัดไทยตั้งรับการบุกของพม่าอย่างแยบคายตามหลักพิชัยสงคราม โดยแทรกทิ้งค่ายกระจายถอยปล่อยร้างอย่างหมดทางสู้ ให้ศัตรูย่ามใจไล่รุกด้วยความประมาทท่านดูคนโบราณนะเนี่ย ต่อไปนะ เขาเขียนเป็นภาษาอย่างนี้ท่านฟังไปเลยแล้วท่านรู้เรื่องไหมผมจะถามนะ เข้ากลศึกอันหนึ่ง ล่อช้างป่า พิศึกมาคะคึก ศึกครั้นหนีครั้นไล่ บอกค่อยไต่ค่อยตาม ลามปามแล่นไล่มาให้แทงหาขุมขวาก พวกที่เหวโตที่ตมแต่งให้ล้มหลุมขุม ซุ่มซ่อนตรงสองปราดแต่งให้ลาดเบื้องหน้า ค่อยอยู่ท่าที่ดีถ้าภัยรีเห็นได้ ศึกเห็นใคร่ใจคด ค่อยถอยถดฝ่ายเรา ฝ่ายเขา ขามบ่อไล่ฝ่ายเรา ปล่อยรีพล ไว้เป็นกลหลายฐาน ปันการตามหน้าหลัง ระวังยอหลายแห่งศพที่แต่งเนืองเนืองพอเขาเปลืองด้วยกล ยุบนล่อช้างเถื่อนแล้วแต่งเตือนหน้าหลัง ทั้งไปหน้าก็บ่ได้ถอยหลังไปก็บ่รอด ทอดตนตายกลางซ่อง คลองยุบ บนดังนี้ล่อช้างป่า ผมถามว่าพวกท่านรู้ไหมว่าผมพูดเรื่องอะไรเนี่ย ฮะ ที่ผมไม่แปลนะเอาตัวอย่างให้ผู้อ่านให้ผู้ท่านฟังผู้ท่านจะได้รู้ว่าไอ้ที่เขาคุยกันจริงๆที่เขาทำเรื่องทำราวทำวิจัยกันนะเขาไม่ได้วิจัยกันแบบ ไอ้ตาสีตาหาทำเขียนหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งแล้วบอกอ้าวกูเขียนมาแล้วพวกมึงไปอ่านแล้วกันแล้วมึงพวกมึงต้องเชื่อที่กูเขียนไม่ใช่นะ นี่ก็คุยเขาถึงบอกไงบอกว่า มันจบท่านลองคิดดูดิว่าไกลขนาดไหน สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนี่ย บวชตั้งในสมัยรัชกาลที่2มาจบในสมัยปลายรัชกาลที่5ไอ้สมเด็จสายลุงเนี่ย ที่เมื่อฉลอง200 ปีรัตนโกสินทร์การบูรณะ วัดพระแก้ว แล้วหล่นลงมา2 หม้อหรือหม้อหนึ่งเนี่ยขโมยกันเอารถกระบะทุกเล็กไปขโมยกันนะ แล้วคนไทยร5เนี่ย เห็นว่าไอ้ เจ้ากรมท่าสมัยก่อนเนี่ยเราจะมีอธิบดีกรมท่าเรือซึ่งก็คือใครคืออธิบดี คืออะไรคือรัฐมนตรีต่างประเทศนะ สมัยก่อนคือรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีการค้าก็คือเจ้ากรมท่า เจ้ากรมท่าคืออธิบดีกรมท่าเรือในปัจจุบันเนี่ยแต่เป็นตำแหน่งนั้นเนี่ย คนนี้เก่งมากชื่อเจ้ากรมท่าแล้วก็ลาออกขอ คือพูดง่ายๆว่าขอ early retire จนกระทั่ง รัชกาลที่5เขียนเป็นหนังสือขึ้นมาเล่มนึงเนี่ยอยู่ในหนังสือเกี่ยวกับพระสมเด็จ แต่งตั้งขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษทั้งฉบับเลยในสมัยรัชกาลที่5ร5เขียนพิมพ์ขึ้นมาแต่งตั้งเป็นภาษาอังกฤษเขียนว่าขอแต่งตั้งเจ้ากรมท่าเป็น Minister without portfolio Port แปลว่าอะไรที่เก็บ folio แปลว่าเอกสาร portfolio หมายถึง กระทรวงทบวงกรม Minister without portfolio ก็คือถ้าเป็นสมัยก่อนเราเรียกว่ารัฐมนตรีลอยในอังกฤษ คือรัฐมนตรีที่ถูกตั้งแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีโดยไม่มีกระทรวงอยู่เพื่อมาทำงานพิเศษ เพื่อมาทำงานพิเศษ เรื่องราวอย่างนี้ ทั้งหมดที่เอามาเล่าเนี่ยหมายความว่าวิเคราะห์วิจัยมาแล้วเป็นกลุ่มก้อนด้วยเอกสารที่มีอยู่จริงไม่ใช่เอกสารที่เขียนขึ้นมาใครก็ไม่รู้แม่งเขียนขึ้นมาว่ารอ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเป็นลูกหลานรอหนึ่งก็มึงเขียนเองมึงต้องการทำมึงพูดมึงต้องการเครดิตให้รอหนึ่งอ่ะโอ้บอกว่าเชื้อสายแม่งดีลูกหลานถึงออกมาเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีแต่ครอบเรื่องเอาเข้าจริงนี่ไม่ใช่ เอาเข้าจริงไม่ใช่เลย เพราะอะไร <coughs> บอกแล้วไง มีบันทึกเท่านั้นเองเท่านั้นเอง แม่ชื่ออะไรชื่อวุฒิพ่อชื่ออะไรพ่อเป็นแม่ทัพไปทางเหนือแล้วตอนที่ สัมภาษณ์กันอยู่ลงบันทึกด้วยลายมือใครลายมือของมกุฎราชกุมารตอนนั้นเป็นมกุฎราชกุมาร คือร3ตอนนั้นอายุเพิ่งยังไม่20เลยเป็นคนลงแล้วไปดูลายมือตรงนั้น ไม่ใช่ไม่ดูไอ้ใครก็ไม่รู้แม่งเขียนขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราว ก็เหมือนเรื่องอะไรเหมือนเรื่องที่บอกพระเจ้าตากสินนี่ไปบวชเป็นพระอยู่ที่ทางใต้นครศรีธรรมราชหรือสงขลาเนี่ยจำไม่ได้ เสร็จแล้วมีเรื่องนี้จริงไหมจริง คือมีการตากสมเด็จพระเจ้าตากว่าไปกูไม่ฆ่ามึงนะมึงไม่บวชเป็นพระอยู่ที่นั่นนะแล้วพอเรื่องเงียบมาเพราะว่ามึงไปหนี้เป็นสินก็พ้นล้นพ้นตัวไปหมดก็เหมือนไอ้ฮิตเลยว่ากำลังจะเป็นหนี้เป็นสินพ้นล้นตัวเวลาเนี่ย แล้วธรรมดาพอถึงเวลาไม่มีเรื่องเงียบแล้วมึงกลับมาใหม่มึงเป็น NPL คนแรกพระเจ้าตากเป็นหนีไปแล้ว NPL Non Performing Loan คนแรกของโลกอ่ะ ของไทยไม่ของโลกของโลกก็ว่าได้คือแม่งหนีหนี้พระเจ้าตากอ่ะ แล้วทำไง ท้ายสุดปรากฏว่าหลอกเสร็จไอ้พระเจ้าตากว่าโอเคกูเข้ายอมเล่นแผนนี้กับไอ้ทองด้วงไอ้ทองแดงแล้วทองแดงแม่งฆ่าจริงเว้ยฆ่าจริง มันไม่จัดฉากไอ้พระเจ้าตากตัวปลอมมาให้ฆ่าแต่ฆ่าตัวจริงด้วย ไอ้คนสมัยนู้นมันนึกว่าบวชแอบมันหนีบวชก็ไม่ได้คิดอะไรไปป่าแม่งฆ่าจริงเลย ทำไมถึงรู้ว่าฆ่าจริงอ้าว ก็เรื่องต่อไปที่ฆ่าจริงเพราะอะไรก็มึงเอาลูกหลานพระเจ้าตากขึ้นเรือไปออกปากน้ำบอกพระเจ้าตากแม่งหนีไปซัวเถาแล้วมึงเอาเดี๋ยวจะส่งไปซัวเถาพอมาถึงปากน้ำแม่งทับมันล่มเรือตายหาหมดเลย60 กว่าคนเหลือลูกสาวไอ้ทองแดงอยู่คนเดียวที่แม่งไม่ตาย ใครเล่าก็คุณสมัครสุนทรเวชเล่าอ่ะ นี่ถ้าคุณอย่างคุณสมัครเชื่อไม่ได้คุณไม่รู้จะไปเชื่อใครเลยในโลกใบนี้อ่ะ แล้วคุณสมัครเล่าได้ไหมล่ะก็ไอ้บรรพตมาเล่าต่อ แล้วคุณสมัครกล้าเล่าใครกล้าเล่าอ่ะ เรื่องนี้ใครกล้าเล่าก็เหมือนกับแม่เขียนหนังสือขึ้นมาไอ้รอหนึ่งพระสนมนางหนึ่งซึ่งก็ไม่วิเศษวิโสอะไรพวกนี้ไม่มีจริงหมดเลยมันเหี้ยอะไรของมึง ไม่จริงทั้งนั้นเลย ไอ้เรื่องจริงไม่อยู่เรื่องก็ที่บันทึกไว้ว่าสมเด็จโตไปลูกแม่งุดแล้วก็ กรมพระราชวังบวรก็รู้ว่าตัวเองมีเมียคนหนึ่งชื่องุดแล้วเป็นแม่ทัพขึ้นไปทางเหนือ ไอ้ทองแดงไม่เคยขึ้นเป็นแม่ทัพขึ้นไปทางเหนือเลย และนี่คือหลักฐานชิ้นเดียวที่มีบันทึกไว้นะนอกนั้นไม่มีเลยนะไม่มีเลย ก่อนประวัติศาสตร์700 กว่าปีไอ้เหี้ยรอสี่มึงเขียนทุกเรื่องทุกเรื่องมึงเขียนมาเองหมดเลยมึงสร้างนิยายบ้าๆบอๆแม่งหลอกคนทั้งประเทศมา800 ปีแล้วแม่งก็เชื่อกันหมดโอ้โหผลิตเรื่องจริงๆเอาอย่างเรื่องเอาเรื่องไอ้เรื่องไอ้เนี่ย เรื่องไอ้จตุคามรามเทพที่เอามาพูดพระลิติพระลีบุยมีจริง พระร่วงต้องการเอาเทวาสีองค์มาจากศรีลังกา เพราะอะไรเพราะตอนนั้นเราไม่มีรัฐเราไม่มีรัฐศาสนาเราไม่มีแล้วเราต้องอาศัยลังกาวงเป็นรัฐที่ลังกาวงเข้ามาไอ้นี่ไม่รับรู้หาอะไรทั้งสิ้น ใครเขียนเหี้ยอะไรกูเชื่อแม่งหมดประเทศเหี้ยเนี่ย มาถึงได้เลอะเทอะกันไปหมด แล้วเนี่ย อุตส่าห์ไปค้นมาให้แล้วอ่านแล้วรู้เรื่องเนี่ย ว่ามันพูดอะไรเลย แท้เขามีต่อนะมึงอ่านนะแท้จริงแล้วประการชั้นที่ทัพช้างของพม่าทำลายได้ง่ายดายนั้นเป็นแค่มูลดินป้อมค่ายซึ่งกองกำลังรักษาพระนครระดมสร้างสกัดล้อมรับศึก รายระยะตามแผนผังยุทธวิธีดังปรากฏเรียกขานกันในพงศาวดารว่าค่ายคูประตูหอรบ แม้ด้านหนึ่งแตกพ่ายใช่จักรุกถึงพระราชวังโดยง่ายยังมีอีกหลายชั้นนักเพราะกรุงศรีอยุธยาล้อมด้วยปราสาทประการ3ชั้นอย่างระบบตรีบูร ดังนั้นไม่ว่ากองทัพพม่าจักยกมาสักกี่แสนก็จะต้องถูกตัดแล่งแบ่งขาดกระจัดกระจายสลายเป็นกองย่อยลง ยากจะทุ่มทัพเอาด้วยจำนวนพล เพียงแต่กะเกณฑ์ไพร่พลชาวพระนครขึ้นรักษาเชิงเทินให้กวดขันมั่นคง รบตึงรอทัพเทวดาและปีศาจคือฝนบนฟ้ากับน้ำป่าที่บ่ามาตามลำเจ้าพระยาป่าสักลพบุรีอันเวียนประจบล้อมแดนชานกำแพงรอบนอกดุจพญานาคราชคอยกลืนกินผู้รุกรานให้ล่มจมลงใต้เกลียวคลื่นเชี่ยวกรากแห่งท้องนาทีที่ไม่เคยรู้เจ็บตายย่อหย่อนอ่อนแรงในยามหน้าน้ำซึ่งสมเด็จพระมหาจักรพรรดิและพระอัครมเหสีสุริโยไทยก็ทรงใช้ยุทธปัจจัยดังกล่าวรับศึกหงสาวดีตามควรแก่สถานะพระมหากษัตริย์อันจำต้องดำรงพระชนชีพไว้เพื่อเป็นหลักยึดเหนี่ยวของอาณาประชาราษฎร์ข้าบาทบริพารทหารทุกกอง หาได้เสด็จออกนอกแนวหน้าค่ายประทุกเอาพิมเสนไทยไปแลกเรือพม่าอย่างตาความตามพงศาวดารเป็นแน่ ท่านเห็นว่า นี่เขาเอามาจากเขาแปลมาจากเมนเดสปินโตภาษาโปรตุเกสแล้วเอาคณะอาจารย์มานั่งชำระความประวัติศาสตร์ทั้งหมดเลยว่ามึงเหี้ยมึงโกหกมึงตอแหลแต่ไม่มีใครกล้าพูดทำไปทำมาจนกระทั่งไม่นานนี้ ประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วอยู่ดีๆ ไปบอกกรมศิลปากรเพราะไอ้กรมศิลป์อธิบดีกรมศิลป์นี่มันไปทำเรื่องพวกนี้ขึ้นมาไงเอาประวัติจริงๆมาชำระไปเอาหนังสือที่ฝรั่งมังค่ามันเขียนแล้วมาแปลเป็นภาษาไทยแล้วเอาคณาจารย์มาชำระความแม่งเป็นประวัติศาสตร์จริงๆออกมาดูว่าแล้วว่าเทียบเคียงประวัติศาสตร์ชาติไทยว่าสรุปแล้วมึงไอ้เหี้ยมึงเขียนนิยายขึ้นมาหลอกกูทั้งประเทศเลยมา800 ปีแล้วมันจะไปอะไรเสร็จแล้วพอถึงตอนนี้ปุ๊บไอ้สอดบัตรแม่งบอกว่าให้ไอ้เทพภูมิโลขาทางเอาทำหนังสือสำนักพระราชวังไปบอกไอ้อธิบดีกรมศิลปากรบอกว่ามึงเอาหนังสือที่ร.5เขียนด้วยลายมือให้ อะไรวะอาจารย์ศิลป์พีระศรีว่ายกที่ดินตรงนั้นให้เป็นมหาวิทยาลัยศิลปากรไปขอคืนมา แล้วเขาก็ต้องคืนเขียนด้วยลายมือร.5ว่า ข้าพเจ้าขอยกผืนแผ่นดินตรงนี้ให้เป็นมหาลัยของกรมศิลปากรเพราะความดีความชอบของอาจารย์ศิลป์พีระศรี ไอ้สัตว์ ไม่อยากจะพูด พอเขาทำเรื่องอะไรเป็นความจริงเรื่องดีๆมึงก็ไปแก้เขามึงก็ไปเอาแผ่นดินเขาคืนมาเอาที่ดินเขาคืนมา โอ้พูดแล้วมันเจ็บใจ ถึงบอกไง คนดีๆอยู่ประเทศนี้ไม่ได้ มีอะไรพวกเหี้ยๆคนบ้าแม่งอยู่ แล้วคนดีไม่ได้มีนะเต็มไปหมดแม่งอยู่ไม่ได้ กษัตริย์ดีๆมันก็มี นี่อยู่ดีๆอะไรพอชำระความประวัติศาสตร์จริงๆออกมาเผยแพร่ ไอ้ชิบหายมึง เห็นเขาเอาความจริงมาพูดปุ๊บมึงหาเรื่องเลยมึงเอาจดหมายมาที่จดหมายเหตุเขียนด้วยลายมือจากร.5ไว้ มายก ที่ดินตรงนี้ให้สร้างมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับไอ้สัตว์มึงไอ้เหี้ยจริงๆเอาละครับวันนี้การเมืองพอแค่นี้ครับผมก็จะพูดน้อยพูดมาชั่วโมงท่านทั้งหลายก็ ไปจำใส่ใจด้วยเลยครับว่า พลเอกบรรพตนี่นะครับ ถ้าไม่มีเอกสารอ้างอิงผมไม่เอามาเล่าความจริงให้พวกท่านฟังนะครับ แล้วกรุณาอย่านะครับ อย่าเอาเรื่องบ้าๆบอๆประวัติศาสตร์ที่พวกท่านรู้ไม่จริงเนี่ยมานั่งเขียนอยู่ในนี้แล้วมันไอ้700-800 800 ปีที่ไหนมันมีที่ไหนวะพ่อขุนรามคำแหงแม่งจะบอกว่ามึงมาตีคองแล้วกูก็ออกมาตัดสินความที่มึงมันมีที่ไหนแล้วมันเป็นไปได้อะมองหน้ายังโดนตัดคอเลย เขียนกันเองไอ้รอสี่เขียนทุกเรื่องทุกอย่างแม่งเก่งบวชเป็นพระมานานแม่งเขียนทุกอย่างเอาไอ้แมมโคถูไอ้ลุยส์ทีเรียวโนเว่นมาแล้วแม่งมาสอนเอาฝรั่งแต่ที่แม่งเอาเลยแคมมาลอดผสมปลาบูทองแล้วแม่งเขียนมาให้พวกเราอ่านเลยแต่พวกเราก็ใช่วะใช่วะจริงวะทุกอย่างจริงหมดจริงที่อะไรมันไม่จริงสักเรื่องเอาเรื่องที่จริงบ้างสิ ก็บอกแล้วสุริโยไทยไม่เคยออกจากวังแม้แต่ก้าวเดียวเลย โอเคครับแค่นี้แล้วการฟังกับคำถามมาตอบต่อ แม้มันจริงๆมันของขึ้นนะมันผมนี่ในวันนี้นะบอกตรงนะวันนี้ผมอ่านในคนที่เอาอะไรหนังสืออะไร ผมอุตส่าห์เขียนในรายการเช้าแล้วว่ามันเป็นหลักฐานชิ้นเดียวที่มีบันทึกด้วยลายมือของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ว่ามันแค่นี้แล้วเราจากตรงนั้นก็มาประกอบ เหตุผลจิ๊กซอว์สร้างขึ้นมาว่าใครคือพ่อสมเด็จโตยังมีคนเอาเรื่องนั้นนู่นนี่มาเขียนแล้วก็บอกว่าไอ้นี่ของกูแน่กูเก่งขอโทษทีไปเก่งที่อื่นนะวะ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย อะ จะโกรธผมก็โกรธนะแต่ผมเอาความจริงมาพูด เสรีชนคนเสื้อแดงดูข่าวต่างแล้วงงไปหมดแต่ก็เชื่อมั่น ในพี่บรรพตเสมอว่าสักวันพวกเราต้องชนะ10 ปีก่อนคนไทยตามืดกันทั้งประเทศผมว่าเดี๋ยวนี้ตาสว่างกันเกินครึ่งประเทศแล้วเพราะแสงเทียนที่ชื่อบรรพต ไม่